พี่น้องเกษตรกรขาตอนนี้บิ๊กแจ๊สอยู่ในแปลงนาข้าวของคุณลุงเชนชัยที่ลำลูกกาคลอง 12 นะคะบิ๊กแจ๊สตามติดนาข้าวของคุณลุงตั้งแต่เริ่มทำนะคะถึงขั้นเป็นต้นกล้าและก็ฉีดอาหารทางใบให้คุณลุงด้วยนะคะและบิ๊กแจ๊สก็ตามติดมาตลอดมาเป็นระยะเวลาแต่ละขั้นตอนนะคะถ้าพี่น้องเกษตรกรติดตามบิ๊กแจ๊สมาตลอดพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามเพจบิ๊กแจ๊สจัดให้บิ๊กแจ๊สก็จะลงภาพไว้แล้วนะคะมาฉีดนาข้าวช่วงข้าวก่อนตั้งท้องนะคะด้วยสูตร1สูตร2พอข้าวตั้งท้องก็มาฉีดสูตร2สูตร3ให้นะคะและก็ติดตามผลเรื่อยๆมาหาเรื่อยๆนะคะเพราะว่านี่คือแปลงนาที่ใช้ธรณีสยามของเรานะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเดี๋ยวอีกวัน2วันก็จะเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันค่ะว่าเก็บเกี่ยวแล้วได้ผลผลิตเป็นยังไงแต่ที่เห็นด้านหลังนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะข้าวสวยมากนะคะรวงใหญ่กอใหญ่เม็ดใหญ่มากนะคะ ไม่ว่าพี่น้องเกษตรกรจะปลูกอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกนาข้าวอย่างเดียวพืชผลอะไรที่ท่านปลูกอยู่ไม้ดอกไม้ประดับผลหมากรากไม้อะไรก็แล้วแต่พี่น้องค่ะปรับสภาพดินกันแล้วหรือยังท่านต้องปรับสภาพดินก่อนนะคะก่อนที่จะทำอย่างอื่นต้องปรับสภาพดินดูแลที่ดินก่อนเพราะดินเป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยหลักในการเจริญเติบโตของพืชหลังจากปรับสภาพดินแล้วพอท่านปลูกพืชอาหารทางใบต้องให้ค่ะพี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะว่าอาหารทางใบจำเป็นมากๆในการสะสมอาหารในการสังเคราะห์แสงเพื่อมาเลี้ยงลำต้นเพราะนั้นนารายของเราธรณีสยามของเรามีตั้งแต่ปรับสภาพดินและถึงขั้นเก็บเกี่ยวก็คือสูตรหนึ่งนารายสูตรหนึ่งก็คือเป็นการ เร่งการเจริญเติบโตนะคะบำรุงรากบำรุงยอด1รากเท่ากับ1ยอดสูตรหนึ่งจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้แตกรากดีแตกยอดดีสูตร2จะช่วยในการสะสมอาหารทางใบเพื่อเตรียมตัวในการออกดอกออกผลสูตร3ก็จะช่วยในการบำรุงขั้วบำรุงลูกบำรุงผลให้ผิวดี น้ำหนักดีผิวไม่แตกนะคะสำหรับใครที่ทำนาข้าวนะคะพี่น้องเกษตรกรขาเริ่มต้นจากดินปรับสภาพดินนะคะใช้นารายพลิกแผ่นดิน นารายสูตร1และนารายสูตร2จนถึงข้าวตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องท่านมาใช้นารายสูตร2และสูตร3พอข้าวออกรวง นะคะพี่น้องเกษตรกรขาแค่นี้เองง่ายๆแล้วท่านจะได้ผลผลิตตามตรงหน้าบิ๊กแจ๊สเลยนี่คือนาตัวอย่างของคุณลุงเชนชัยที่ลำลูกกาคลอง12ข้าวสวยมากพี่น้องเกษตรกรขาไม่ว่าท่านจะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ นึกถึงนารายของเรานึกถึงธรณีสยามของเราและบิ๊กแจ๊สอยากให้พี่น้องเกษตรกรเชื่อมั่นและไว้ใจธรณีสยามและเชื่อมั่นในตัวบิ๊กแจ๊สวันนี้บิ๊กแจ๊สมีโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีนะคะกำไรดีรวยไปด้วยกันพี่น้องเกษตรกรขาเบอร์โทรขึ้นให้แล้วโทรมาด่วนๆเลยกับโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เซ็ตนาข้าวประกอบด้วยนารายพลิกแผ่นดิน1ขวดนารายคลายจักรสูตร1 1ขวดนารายแปลงรูปสูตร2 1ขวดนารายตรึงไตรภพสูตร3 1ขวดทั้งเซ็ตปกติราคา 3,760 บาทลดพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้นใช้ได้กับพื้นที่ 10-20 ไร่และพิเศษสุดคุ้มซื้อ2ชุดฟรีอีก1ชุดทันทีและที่ขาดไม่ได้อย่าลืมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมอาหารของพืชที่ดีอย่าลืมถามหานารายเพิ่มฤทธิ์ปกตินารายเพิ่มฤทธิ์ขวดละ 1,090 บาทบิ๊กแจ๊สจัดให้ลดพิเศษเหลือเพียง 690 บาทเท่านั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบิ๊กแจ๊สการันตีไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน2เท่านารายเพิ่มฤทธิ์เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มการดูดซึมเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไรลดต้นทุนเพิ่มเงินในกระเป๋ารวยรวยรวย
พี่น้องเกษตรกรขานี่คือผลงานของธรณีสยามข้าวสวยมาก ข้าวเหลืองอารามรวงยาวมากรวงใหญ่และเม็ดเรียวยาวมากพี่น้องเกษตรกรสวยมาก แล้วขึ้นกอใหญ่ทีกอใหญ่มากนะคะผลงานของธรณีสยามอย่าลืมนะคะพี่น้องเกษตรกรขาไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนาข้าวนะใครที่ดูบิ๊กแจ๊สอยู่ตอนนี้นะคะ ปลูกอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะพืชผลอะไรของท่านปรับสภาพดินกันก่อนนะคะปรับสภาพดินด้วยนารายพลิกแผ่นดินและหลังจากนั้นนะคะใช้นารายสูตร1สูตร2สูตร1จะช่วยในการเร่งรากเร่งการแตกยอดใหม่เร่งการเจริญเติบโตสูตร2เป็นการสะสมอาหารถ้าคุณทำนาแบบนี้นะคะสูตร1สูตร2จะช่วยให้ข้าวแตกกอดี รวงใหญ่เม็ดดีนะคะ เพื่อเป็นการสะสมอาหารตอนตั้งท้องพอข้าวตั้งท้องพี่น้องเกษตรกรคะท่านก็ใช้สูตร2และสูตร3สูตร2และสูตร3จะช่วยให้ นาข้าวของท่านเนี่ยเม็ดใหญ่น้ำหนักดีรวงสวยนะคะพี่น้องเกษตรกรของเราใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะพี่น้องเกษตรกรขาหากท่านจะปลูกอะไรก็แล้วแต่นึกถึงธรณีสยามนึกถึงบิ๊กแจ๊สไว้ใจเรานะคะ พี่น้องเกษตรกรขานี่คือผลงานของธรณีสยามคุณผู้ชมค่ะใครที่ปลูกข้าวอยู่อยากให้ข้าวแตกกอดีกอใหญ่นะคะรวงสวยเม็ดสวยเม็ดเรียวยาวใหญ่น้ำหนักดีแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะธรณีสยามของเรานะคะปรับสภาพดินก่อนด้วยนารายพลิกแผ่นดินพอข้าวเป็นต้นกล้าท่านก็ใช้สูตร1กับสูตร2ฉีดพ่นทางใบ และพอข้าวเริ่มตั้งครรภ์ท่านก็ใช้สูตร2สูตร3พี่น้องเกษตรกรของเราใช้ง่ายไม่ยุ่งยากและเห็นผลจริงนี่คือผลผลิตนะคะเป็นความภาคภูมิใจของเราจริงๆเราติดตามผลมาตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นเก็บเกี่ยว พี่น้องเกษตรกรเห็นไปพร้อมๆกันไหมคะนี่คือผลผลิตที่เราภูมิใจมากๆอย่าลืมนะคะธรณีสยามของเราใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง พี่น้องเกษตรกรขานี่คือการยืนยันรางวัลการันตีแบรนด์ธรณีสยามของเรานะคะวันนี้ประสบความสำเร็จมาก ที่สุดนะคะเราได้รางวัล Top Brand Award 2565 และรางวัล Best Bid อีกรางวัลเราได้ทั้งหมด3รางวัลซึ่งบิ๊กแจ๊สได้3รางวัลเลยพี่น้องเกษตรกรขาแต่ถือไม่หมดนะคะอันนี้เอามาโชว์ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะนี่คือผลงานของธรณีสยามที่ทำให้ พี่น้องเกษตรกรนะคะได้พืชผลกำไรที่งดงามนะคะและก็พี่น้องเกษตรกรได้ผลกำไรดีได้ผลผลิตดีเราก็ได้รางวัลเป็นเครื่องหมายการันตีนะคะอยากให้พี่น้องเกษตรกรได้มั่นใจในตัวบิ๊กแจ๊สและมั่นใจในธรณีสยามของเรานะคะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง